สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มาดูพลังงานของไพ่กันนะคะว่าในวันนี้เวลานี้ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรถึงคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เราจะไม่มีหัวข้อนะคะ หลังจากที่เปิดไพ่ครบแล้วเราค่อยมาตั้งหัวข้อกันว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน ใช่พลังงานของตัวคุณไหม ถ้าเป็นพลังงานของคุณ ก็ดูกันต่อกับพี่หมอ แต่ถ้าพลังงานไม่ใช่พลังงานของคุณ ก็ฟังเพลินๆได้ หรือว่าเลื่อนไปดูคลิปอื่นก่อนได้นะคะ ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยค่ะ 6 เหรียญ 4 เหรียญ The Tower The Fool The Empress พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ในตอนนี้หลังจากที่คุณจบปัญหาบางอย่างไป ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ หรือปัญหาอะไรก็ตามในชีวิตของคุณ คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีอิสระมากขึ้น คุณสามารถทำอะไรตามใจตัวเองได้มากขึ้น แต่ไม่ว่าคุณจะมีอิสระมากแค่ไหน ไม่ได้หมายความว่าคุณลืมปัญหาเหล่านั้น ไม่ได้หมายความว่าคุณลืมว่าคุณผ่านความเจ็บปวดอะไรมา หรือใครทำร้ายจิตใจคุณ คุณยังเก็บไว้และยังจดจำทุกอย่าง แต่ตอนนี้ที่คุณปล่อยผ่าน เพราะคุณพยายามกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง และกลับมาดูแลใส่ใจตัวเอง สิ่งที่คุณทำมากที่สุดในตอนนี้ที่คุณทำอยู่ตลอดเวลา ก็คือการให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคนรอบข้าง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับตัวคุณเอง อะไรที่คุณทำแล้วมีความสุขและไม่เบียดเบียนคนอื่น คุณก็พร้อมที่จะทำ เพราะตอนนี้ชีวิตของคุณเป็นอิสระ ไม่ต้องรอใครว่าง ไม่ต้องรอคำตอบจากใคร คุณสามารถตัดสินใจทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง จนคุณรู้สึกว่าชีวิตแบบนี้มันก็มีความสุขดี ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยถูกลดทอนคุณค่า อาจจะถูกทำให้รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าหรือไม่มีคุณค่า แต่พอคุณถอยออกมาหรือจบความสัมพันธ์นั้นไปแล้ว คุณกลับรู้สึกว่าจริงๆคุณเป็นคนมีคุณค่ามาก เขาต่างหากที่มองไม่เห็นสิ่งที่คุณมี คนรอบข้างคุณเพื่อนฝูงหรือครอบครัวคุณ ต่างก็มองเห็นคุณค่าของคุณ มีแต่คนชื่นชมความเป็นคุณ มีเพียงแค่เขาคนเดียวเท่านั้นที่มองไม่เห็นและพยายามด้อยคุณค่าของคุณ เพื่อกดคุณเอาไว้ให้คุณไม่ไปไหน จนถึงวันที่คุณรู้สึกว่าไม่ คุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้น คุณเป็นคนมีคุณค่าและมีศักยภาพมากพอ คุณเลยลุกขึ้นมาจบความสัมพันธ์และพังมันไป ซึ่งในตอนนี้คุณมีความสุขกับการเลือกที่ตัดสินใจทำแบบนั้นนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ถ้านี่คือพลังงานของคุณไปกันต่อกับพี่หมอนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรถึงคุณ ไพ่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆ หรือบอกเล่าเรื่องราวอะไรให้คุณฟัง เรามาดูกันนะคะ Wheel of Fortune 7เหรียญ The Fool The Hangman The Magician 3ดาบ 7ไม้เท้า 1เหรียญ เด็กถือเหรียญ ไพ่ใต้สำรับ 7ดาบ พลังงานของไพ่ที่อยากจะสื่อสารถึงคุณในวันนี้นะคะ ถ้าในตอนนี้คุณมีความกังวลใจ กำลังไม่รู้ว่าควรจะเดินไปในทิศทางไหน หรือตัดสินใจทำอะไรที่คุณไม่เคยทำ แต่คุณมีความเป็นห่วง เป็นความกังวลใจว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาไหม หรือคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ไหม ไพ่อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ คุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ คุณอยากทำอะไรขอให้คุณทำ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการทำอะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำ ลองเปิดใจเปิดโอกาส อย่าปิดกั้นตัวเอง ปัญหาที่เข้ามาหาคุณให้คุณมองว่ามันคือความท้าทาย คือการทำให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากสื่อสารเรื่องแรกนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ มีใครบางคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเสียน้ำตา กำลังแอบส่องแอบมองดูชีวิตของคุณอยู่ และเขาคนนี้กำลังพยายามที่จะหาหนทางกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่ฉลาดและมีเสน่ห์ เขาคนนี้คือคนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ เคยนอกกายนอกใจคุณ เคยมองไม่เห็นคุณค่าของคุณ ในตอนนี้เขากำลังหาทางที่จะกลับเข้ามา เขากลับไปคิดทบทวนแล้วนะคะ 7ดาบที่ขึ้นมามันมีกองหนังสืออยู่ เพราะฉะนั้นพี่หมอบอกได้เลยว่า เขาคนนี้กลับไปคิดทบทวนดูแล้วว่า ตั้งแต่ไม่มีคุณ ตั้งแต่ที่คุณออกมาจากความสัมพันธ์ เขากลับไปคิดทบทวนดูแล้วว่าคุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่จริงใจที่สุดสำหรับเขา และคุณเป็นคนที่มีค่า มีความสามารถมากแค่ไหน เขารู้มาตลอดนะคะว่าคุณเป็นคนเก่ง รู้มาตลอดว่ามีแต่คนต้องการคุณ แต่สิ่งที่เขาพยายามทำให้คุณรู้สึกไม่มีคุณค่า เพราะเขากลัวคุณหายไปจากชีวิตของเขา ซึ่งมันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง เขาควรจะทนุถนอมและรักษาน้ำใจของคุณ แต่สิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้กับเขา มันยิ่งทำให้เขาตระหนักว่าเขาต้องรีบกลับมาดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์ก่อนที่จะมีใครมาแย่งคุณไป และการกลับมาในครั้งนี้ เขาจะทำให้คุณอยู่เหนือเขา เขาจะยอมคุณทุกอย่าง สิ่งต่างๆที่คุณเคยลงทุนลงแรงให้กับเขา เขาจะตอบแทนคุณให้มากกว่าที่คุณเคยทำให้กับเขา เขาจะกลับมาเริ่มต้นเป็นคนที่มีความชัดเจน มีความมั่นคง และเขาจะไม่หวั่นกลัวปัญหาต่างๆ เขารู้นะคะว่าการกลับมามันไม่ง่าย แต่ว่าเขาจะชัดเจน เขาจะทำทุกอย่างให้คุณกลับมาเชื่อใจเขาอีกครั้ง เขากำลังวางแผนที่จะพาคุณไปสู่อนาคตที่ดีกว่า การกลับมาในครั้งนี้บอกได้เลยค่ะว่าไม่ใช่กลับมาแค่ชั่วครั้งชั่วคราว หรือมองแค่ อนาคตอันใกล้ แต่เขาวางแผนถึงการสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ ถ้าเขาไม่เคยให้สถานะกับคุณ การกลับมาในครั้งนี้คุณจะได้รับสถานะ และ หลังจากนั้นไม่นานเขาจะเริ่มพูดคุยถึงเรื่องการแต่งงาน การลงหลักปักฐาน การสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ เพราะเขาไม่อยากเสียคุณไป เขามองว่าคุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตตลอดเวลา คนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่ดีกว่าเขา เขาไม่ได้เป็นคนที่มีดีพร้อม แต่ คุณก็ยอมลดตัวเองลงไปหาเขา คุณยอม ด้อยค่าตัวเอง ยอมสละหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้มีเขาในชีวิต เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คุณไม่ต้องทำแบบนั้นแล้ว เขาจะเป็นคนทำทุกอย่าง เพื่อให้ทัดเทียมกับคุณ ทำทุกอย่างเพื่อให้เป็นคนที่คู่ควรและเหมาะสมกับคุณ เขาจะไม่ทำให้คุณต้องรู้สึกอิจฉาละอาใจหรือรู้สึกหวั่นใจในความสัมพันธ์อีกแล้ว เขาจะมีคนที่ชัดเจนและแก้ปัญหาทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะต่อต้านหรือปิดกั้นเขาแค่ไหน เขาจะพยายามทำให้ตัวเองกลับมาในความสัมพันธ์นี้ให้ได้ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากสื่อสารกับคุณนะคะ 2 เรื่องคือ 1 ถ้าคุณลังเลที่จะตัดสินใจเริ่มต้นอะไรใหม่ ขอให้คุณลงมือทำได้เลย เพราะโอกาสของคุณกำลังเข้ามา และคนในอดีตของคุณ คนที่เคยทำผิดต่อคุณ เขากำลังจะกลับมาในความสัมพันธ์ ระยะเวลาเร็วที่สุดที่พี่หมอเห็นนะคะ ภายใน 1 เดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ เขาคนนั้นจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ หรือช้าสุดไม่เกินเดือนตุลาคมปีนี้ เขาจะกลับเข้ามา แต่ก็มีแนวโน้มมากนะคะ ว่าที่เขาจะกลับมาภายในเดือนกรกฎาคมนี้ เพราะฉะนั้นคุณเตรียมรับมือกับความสัมพันธ์นี้ได้ดีให้ดีนะคะ ถ้าเขากลับมาคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะไปในทิศทางใดกับเขา แล้วจะให้โอกาสตัวเองหรือให้โอกาสเขาอยู่ที่คุณเลือกและตัดสินใจนะคะ ต่อไปเรามาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะว่า เขาอยากจะสื่อสารอะไรถึงคุณอีก เขาคนนั้นอยากสื่อสารอะไรถึงคุณอีกไหม นิจนิรันดร์การกลับมาครั้งนี้เขาจะอยู่กับคุณไปตราบนิจนิรันดร์เหมือนที่บอกค่ะ เขาวางแผนที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ การกลับมาในครั้งนี้คือการกลับมาถาวร การกลับมาแบบที่จะไม่หายไปไหนอีก การกลับมาอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตของคุณและเขานะคะ ความขัดแย้งเขารู้ดีค่ะว่าความขัดแย้งมันจะต้องเกิดขึ้น เพราะความแตกต่างระหว่างคุณกับเขามันมีมาก แต่เขาจะพยายามทำให้ความขัดแย้งต่างๆมันหายไป เขาจะปรับตัว และเขาจะมองว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เจริญและเหนียวแน่นมากขึ้น ทุกอย่างจะได้การแก้ไขและมีการปรับตัวเข้าหากัน การผจญภัย เขาอยากให้คุณลองเปิดใจให้โอกาสเขาอีกครั้ง ลองเสี่ยงที่จะไว้ใจเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกคุณได้เลยนะคะว่าการกลับมาในครั้งนี้ การเสี่ยงครั้งนี้ เขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เขาจะไม่ทำให้คุณต้องเสียดายเวลาที่เสี่ยงให้โอกาสเขา คุณไสย เขารู้สึกมากเลยนะคะว่าคุณทำอะไรกับเขาหรือเปล่า ทำไมเขาถึงหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ ทำไมเขาถึงปล่อยวางเรื่องคุณไม่ได้ แต่จริงๆ สิ่งที่ทำให้เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา ก็เพราะว่าความดีที่คุณเคยทำให้เขา มันกำลังเติบโตในใจในความคิดของเขา สิ่งดีๆที่คุณมอบให้เขามาตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน มันกำลังทำให้เขาขาดคุณไม่ได้ ซึ่งสิ่งนี้มันทำให้เขาสับสนมากว่าทำไมเขาถึงเลิกคิดถึงคุณไม่ได้นะคะไอเดีย ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาต้องทำยังไงที่จะทำให้คุณกับเขาได้กลับมารักกัน กลับมาอยู่ด้วยกัน และใช้ชีวิตด้วยกันไปอีกยาวนาน เขารู้แล้วว่าต้องทำยังไง และเขาจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ไกล่เกลี่ย เขาจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณ กลับมาบอกความคิดความรู้สึกของเขา เขาจะไม่ยอมเก็บงำความรู้สึกของตัวเองอีกต่อไป เขาจะไม่เป็นคนหนีปัญหา เขาจะแก้ไขทุกปัญหาที่เข้ามา เขาจะไม่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดและเสียใจเพราะเขาอีกนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการบอกกับคุณในวันนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ ถ้าใครมีธาตุราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% ค่ะ ชาวธาตุลมราศีเมถุน เมษ ขอโทษนะคะ ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุน้ำราศีมีน กรกฎ พิจิก ชาวธาตุดินราศีพฤษภ กันย์ มังกร คนที่เกิดวันที่ 13 23 คนที่เกิดวันที่ 10 20 30 คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ และถ้าใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆกลับไป และพี่หมอรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ